สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ร้าน Sor Electronic นะครับ ผมจะมา สอนเพื่อนๆนะครับ กับ วิธีการต่อ power นะครับ power ที่ เพื่อนๆนะครับใน YouTube นะครับที่ทักเข้ามาบอกว่าอยากให้สอนวิธีการต่อ Power AB สี่ Channel นะครับ ขับกลางแล้วก็ขับ ซับด้วยนะครับ ใช้ power ตัวเดียวครับ ขับทั้งกลางแล้วก็ขับซับเบสด้วยนะครับ นี่นะครับเป็น วงจรที่ผมเขียนไว้ให้เพื่อนๆดู แคปรูปไปดูก็ได้ครับเผื่อจะไม่เข้าใจนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีหลังว่าต่อยังไงบ้างนะครับ อันนี้คือ วงจรคร่าวๆนะครับ วิธีการต่อนะครับ ส่วนเรื่องจูนอะไรเนี่ยผมจะมาพูดในคลิปอีกทีนะครับ โอเคนะครับ เริ่มกันเลยเนาะ ครับ สำหรับ power ก็นี่ครับเป็น power AB ครับ ตลาดทั่วไปเลย หาซื้อได้ง่ายครับตัวนี้ ยี่ห้อ ดูเองนะครับ ถ้าเป็น power class AB นะครับสี่ channel นี่นะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งสัญญาณ in แล้วก็ฝั่งปรับเสียงนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น เห็นไหมเนี่ย นี่ผมต่อไปละ นี่ครับฝั่งนี้เป็นสายลำโพงนะครับ สายลำโพงก็สายไฟเข้านะครับ นี่ผมใช้แบตเตอรี่มอไซค์นะครับก้อนหนึ่งเอาไว้ test ให้เพื่อนดูเฉยอันนี้ก็ ปี เจ็ด band เอาไว้ปรับ sub ส่วนวิธีการต่อสายนะครับ ผมไม่พูดนะครับ เพราะว่า เพื่อนๆคนไหนที่ไม่เข้าใจก็ไปดูอีกคลิปหนึ่งที่ผมทำไว้นะครับ วิธีการต่อปีแล้วก็ต่อ power นะครับ เพื่อนๆบางคนที่ดูมาแล้วก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ไปดูอีกรอบนะครับ เรามาเริ่มวิธีการ ต่อสายสัญญาณกันเลยนะครับ ต่อสายสัญญาณว่า เราต่อยังไงนะครับทำไมให้มัน power AB เนี่ย มันขับ แล้วมันมีเสียงซับเบสออกมา เริ่มแรกนะครับ เพื่อนๆ ดูที่ P ก่อนนะครับนะครับ P มันจะมี input นะครับ input แล้วก็ output นะครับ sub แล้วก็เป็น output มันจะมีฝั่ง rear กับฝั่ง front นะครับ อันนี้สายเสียบโทรศัพท์นะครับผมไป test เสียบฝั่งนี่ครับ input aux นะครับ นี่ก่อนเลยเราเสียบเราไปเลยนี่นะครับ แล้วก็เอาสายสัญญาณอีกเส้นหนึ่งนะครับมานะครับ เพื่อจะต่อไปหา power นะครับ ตัวนี้ เส้นนี้นะครับให้ต่อที่ นี่นะครับ front นะครับ เห็นไหมเนี่ยคือมันต้องด้านนี้ดิ front นะครับ เพื่อจะเอาไป ใส่ power AB นะครับเพื่อขับเสียงกลางตัวนี้นะครับ สีขาวก็ L นะครับ สีแดงก็ R นะครับ นี่ครับ สายวิ่งมา โอ้สายกาวหลุดแล้วไม่เป็นไรถอดไว้ก่อน ถอดไว้ก่อนจะได้เข้าใจง่ายโอเค นี่ สายนี้นะครับที่ต่อจาก front นะครับ ให้มาเข้า เห็นไหมครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่ง front นะครับ ฝั่ง front นะครับ input ฝั่ง front นะครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือฝั่งนี้จะเป็นใช้ขับเสียงกลางนะครับ หกนิ้วสองดอกนะครับ แล้วก็แหลมสองดอก หรือจะต่อหกนิ้วสี่ดอกแหลมสี่ดอกก็ได้ครับ แต่มันก็จะร้อนหน่อย แต่ว่า มันมีวิธีการต่ออยู่ ให้มันลง ให้มันลงสี่โอห์มต่อสี่ดอก กลางสี่ดอกแหลมสี่ดอกให้มันแต่ว่าให้มันลงสี่โอห์มมันมีมีมีวิธีการต่ออยู่ ส่วนอีกเส้นหนึ่งนะครับสัญญาณเส้นนี้นะครับ ให้ต่อกับ นี่ครับ จุด output นะครับ sub นะครับ แล้วก็ส่วนปลายสายของมันนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้นะครับดูดีๆนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเข้า เข้านะครับ ฝั่งเดียวนะครับ เพราะว่าทำไมถึงเอาเข้าฝั่งเอา สัญญาณ sub จาก pre มาเข้าฝั่งนี้ครับ เพราะว่า ฝั่งนี้มันจะมี สวิตช์นะครับ สวิตช์โยกนะครับ เอาไว้ปรับ high pass นะครับ High พี เอฟ เอ่อ เอช พี เอฟ แล้วก็ แอล พี เอฟ แล้วก็ Full นะครับ เราก็เลยใช้ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งเดียวนะครับ เป็นขับเบสนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค ต่อแค่นี้นะครับเนี่ยตรงกลางก็ว่างไว้เป็น output หรือว่าก็ ต่อไปอีก power ตัวหนึ่งก็ได้เป็น output เสียงกลาง ตัวนี้นะครับ แต่ คลิปนี้ผมจะต่อให้เพื่อนๆดูแค่นี้เพราะว่ามันใช้ขับกลางกับขับเบสดอกหนึ่งเบส เบสตอนนี้ผมอยู่ในตู้ผมมันเป็นสิบนิ้ว แม่เหล็กสองก้อน หนึ่งร้อยแปดสิบออนนะครับ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามา ดูว่า ปรับยังไงบ้างนะครับ ปรับสวิตช์นี่ครับ ฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้นะครับ มันจะมี full นะครับ full กับ เอช พี เอฟ นะครับ ให้ปรับไปฝั่ง เอช พี เอฟ นะครับ โยกมาฝั่ง เอช พี เอฟ ไว้นะครับ ส่วน volume gain นะครับ gain ก็เพิ่มเสียงประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ อันนี้ปิดนะครับ ประมาณครึ่งนึงก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วน เอช พี เอฟ นะครับ เอาแล้วแต่เพื่อนๆจะเอาความถี่เท่าไหร่แต่ว่าคลิปนี้ผมจะเอาไว้ประมาณ นะครับความถี่ก็เนี่ยอันนี้ปิดสุดเนาะ สุดก็คือตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์ ไปจนถึง สามเค เฮิร์ตซ์นะครับ เอาไว้ครึ่งหนึ่งของมันอะประมาณเนี้ยครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้ เนี่ยประมาณนี้ครับประมาณเที่ยงนี้ก็ได้ปรับประมาณเที่ยงนี้นะครับฝั่งนี้นะครับฝั่งเสียงกลางนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ดูสวิตช์ตัวแรกก่อนนะครับสวิตช์ตัวแรกเห็นไหมมันจะมีคำว่าศูนย์ หกแล้วก็สิบสองนะครับศูนย์ ดี บี หก ดี บี แล้วก็สิบสอง ดี บี ครับ เราตัวนี้ผมแนะนำให้โยกไว้ที่ หกก่อนนะครับเอาไว้ครึ่งหนึ่งก่อน เราค่อยฟังเสียงเบสว่าเสียงเบสมัน ค้างเยอะเกินไปไหมถ้ามันค้างเยอะเกินไปก็ ลดมาที่ศูนย์หรือถ้ามันมันค้างน้อยเนี่ยก็ปรับไปเป็นสิบสองเลยมันแล้วแต่ตู้สูตรของแต่ละคนครับแต่ผมอะตู้สูตรนี้ผมเอาไว้ ที่หก ดี บี นะครับเพราะมันเป็นตู้ bandpass ของผม ตู้ซับผมอะ ส่วนฝั่งนี้นะครับนี่ครับมันจะมี เอช พี เอฟ แอล พี เอฟ แล้วก็ Full นะครับปรับไว้ที่ แอล พี เอฟ นะครับ ตัวนี้นะครับตรงกลางนะครับ แอล พี เอฟ ไอ แอล พี เอฟ นะครับอยู่คืออยู่ตรงกลางนะครับ จำไว้นะครับฝั่งเรียนะครับให้ปรับ แอล พี เอฟ ไว้อยู่ตรงกลางนะครับเพราะว่า จุด นี่สวิตช์ตัวนี้มันจะอยู่ตรงกับ แอล พี เอฟ พอดีแล้ว volume gain นะครับ volume gain ก็ปิดออกมาก่อน เร่งไว้ประมาณครึ่งหนึ่งก็ได้เนี่ยครึ่งหนึ่งของมันประมาณนี้นะครับ ส่วน ปุ่มนี้นะครับ High พี เอฟ นะครับปิดไปเลย ปิดเลย ไม่ต้องใช้นะครับเรามาเปิดแค่ แอล พี เอฟ ตัวเดียว แอล พี เอฟ ก็จะเป็นเหมือน ปุ่ม volume แอล พี เอฟ อยู่ในคลาส D ครับที่มันช่วยเสียงกระแทกเสียงเบสอะปรับกระแทกเบสกระชับอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็อันนี้ปิดเนาะปิดที่ห้าสิบเฮิร์ตซ์ ห้าสิบเฮิร์ตซ์ใครจะเอาเนี่ยประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบเฮิร์ตซ์ก็ได้ประมาณนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ก็ได้ แค่นี้นะครับนี่วิธีการจูน class AB สี่ Channel ครับเสียงกลางและเบส เดี๋ยวเรามาลอง ต่อสายก่อนเดี๋ยวผมต่อสายก่อน สายเมื่อกี้สายเก้าสาย P มันหลุดอ่ะ ส่วนอันนี้นะครับก็เข้ากับโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวผมเอาโทรศัพท์ เสียบ ไว้รอ เดี๋ยวเรามาต่อ ลำโพงกัน เพื่อนๆจะได้เข้าใจ สายสั้นอีกโอ้ นี่นะครับ เรามาดูฝั่งนี้ก่อนอ่านี่ ฝั่ง ต่อสายลำโพงนะครับจะเป็นอันนี้ front speaker นะครับ อันนี้ rear speaker นะครับให้ดูดีนะครับ ฝั่ง front ก็คือจำได้ไหมที่ที่ผมต่อสายสัญญาณจาก pre ฝั่ง เนี่ยฝั่ง front เนี่ย มันจะเป็นเสียงกลางให้เอาดอกเสียงกลางมาต่อนี่ แต่คลิปนี้ผมไม่ผมไม่ได้ต่อแหลมนะผมแต่เขียนไดอะแกรมไว้ให้อยู่เขียนวงจรให้อยู่ว่าต่อแหลมก็ได้ต่อขนานกันมาเลยต่อขนานกับหกนิ้ว อันนี้ก็บวก ว่าคลิปนี้ผมทำหกนิ้วแค่สองดอก ก็ต่อตามขั้วมันนะครับหกนิ้ว เสียงกลาง บวกใส่บวกลบใส่ลบ นี่ พอดี มันก็จะเป็น channel ละสี่โอห์มนะครับ channel ละสี่โอห์ม ซ้ายขวา คือเหมือนลำโพงประตูคู่หน้าซ้ายขวา ได้อยู่ แล้วก็แหลมขนาดเอา หกนิ้วผมใช้หกนิ้วเฟกปลั๊กนะครับยี่ห้อไอดอน ร้านผม เป็นตัวแทนอยู่ ส่วนดอก sub นะครับ sub สิบนิ้วนะครับ อันนี้ผมลงสองโอห์มนะครับสองโอห์มก็คือ สิบนิ้วอ่ะมันจะมีขั้วสายลำโพง ไว้คู่เนาะสองฝั่ง ก็ต่อตรงขั้วลำโพงบวกบวกแล้วก็ลบลบใส่กันมันจะ เป็นสองโอห์มพอดีแล้วก็จะได้สายมาหนึ่งเส้น เหมือนที่วงจรที่ผมเขียนให้ดูอ่ะเห็นไหมวงจรเนี้ย นี่ เบสสิบนิ้ว เห็นไหมอันนี้บวกบวก สองฝั่งของขั้วมันนะแล้วก็โยงมาใส่ฝั่งนี้ อันนี้เหมือนกันลบลบ มันก็จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้ครับอันนี้ฝั่งลบก็ใส่ขั้วลบของ ขั้วต่อสายลำโพงฝั่งเรียนะครับนี่ครับขั้วลบ อันนี้ขั้วบวกของสายลำโพงซับนะครับก็มาเข้าขั้วบวกของ ขั้วสายลำโพงฝั่งเรียนะครับแต่เราต่ออย่างนี้ครับต่อบิดนะครับบิดสี่โอห์มนะครับ บิดสี่โอห์มนะครับต่ออย่างนี้นะครับตรงกลางบวกลบตรงกลางหน่อยว่างไว้นะครับ ต่อซีมันจะดังไหมนี่ครับขั้วบวก ขั้วบวกก็ต่อเข้ากับขั้วบวกตรงนี้นะครับตรงนี้ แล้วก็ขั้วลบก็ต่อฝั่งนี้นะครับตรงกลางสองอันนี้ว่างไว้ ก็ สำหรับที่ใครไม่เข้าใจเรื่องต่อสายลำโพงต่อสาย สายแบตนะครับวิธีการต่อใช้งานนะครับให้ไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับเข้าไปดูที่ช่องผมเลยช่อง YouTube ผมจะทำคลิปไว้อยู่ว่าวิธีการต่อ สาย power นะครับต่อสายรีโมทนะครับมีหมดวิธีติดตั้งเครื่องเล่นอ่ะมีหมดนะครับ แค่นี้นะครับนะครับ เห็นไหม นี่ก็จะเริ่มประมาณนี้นะครับ นี่ นี่นะครับอันนี้เสียงกลางอันนี้ซับนะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันนะครับว่ามันจะดังไหม <laughs> เอาสดๆเลย ผมก็ยังไม่ได้ลองเลย แต่ถามว่า ไอ้วิธีเนี้ยมัน power จะร้อนจะพังไหมเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ไม่พังนะครับถ้าต่ออย่างนี้ อันนี้ผมต่อดอกเดียวเพราะว่ามันเป็นสิบนิ้ว แม่เหล็กร้อยแปดสิบนะครับสองก้อน แต่ที่ผมทำให้ลูกค้าไปนะครับจะเป็นสิบนิ้วนะครับ แม่เหล็กหนึ่งก้อนโครงปั๊มนะครับ สองดอก ก็คือ ลง channel ละโอห์มเลยอะ ลง channel ละโอห์มยังไงก็คือสมมติมันมีสองดอกใช่ไหม ก็คือฝั่งนี้ดอกหนึ่ง อันนี้ดอกหนึ่งไปเลย ก็คือ สิบนิ้วโครงปั๊มนะครับแต่ถ้าเป็นโครงหล่อแม่เหล็กสองก้อนน่ะ ได้แค่ดอกเดียวนะครับสองดอกเนี่ย power ร้อนไปเลยนะครับขยายเนี่ยไม่เลย โอเคนะครับเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาต่อลองเสียงกันว่าจะดังไหม เดี๋ยวผมให้ดูตู้เบสของก่อน <laughs> นี่นะครับตู้เบส นี่นะครับนี่นะครับ สายตู้เบสนะครับนี่สิบนิ้วนะครับมาเข้านี่นะครับ อ่าโอเคนะ ผมจะลองเสียงให้ดู ว่าจะดังไหม เพลงนี้มันก็ไม่มีลิขสิทธิ์เพลงไหน เพลงนี้ได้เปล่า โฆษณา นี่เพลงนี้มาแล้ว นี่เพลงนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดสวิตช์ก่อน เดี๋ยวดูนะครับ กล้องดูใกล้กัน กล้องดูใกล้ เปิดสวิตช์ก่อนจึ๊บนี่ติดแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกลางก่อนฟังไหมเดี๋ยวนะ อ่า นี่ อันนี้เสียงกลางนะครับ อืม โชว์ยี่ห้อก่อน <laughs> นี่นะครับเร่งนิดเดียวนะครับเห็นไหมถ้าปรับเนี่ยผมบอก เสียงดีเลยไม่ต้องไม่ไม่ต้องเร่งอะไรมากอ่ะนี่ขนาดไม่มีแหลมนะเนี่ยต่อแค่เสียงกลางสองดอก เดี๋ยวเรามาฟังเสียงซับกัน เห็นไหมได้ยินไหมเสียงซับ นี่ซับเร่งขนาดนี้เองเร่งแค่นี้เนี่ย เนี่ยเรามาดูว่าหน้าตู้มันจะดังขนาดไหน เนี่ย เนี่ยแรงไหมครับ เดี๋ยวนะ ก็ เอ บี ตัวเดียวก็แรงได้นะครับนี่ครับเนี่ย ขับเบสนะครับ นี่ นี่ นี่นะครับนี่เสียงเบสนะครับเนี่ยเห็นไหม เอ บี ตัวเดียวเองเรายังทำได้เลย เดี๋ยวมาดูนะครับว่ากินกระแสเยอะไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ากินกระแสเยอะไหมครับนี่ครับกระแส ตัวจับกระแสผมนะครับกินกระแสอยู่ประมาณ นะ ประมาณนะครับสองแอมป์ ตอนอัดขึ้นประมาณสิบแอมป์อ่ะกินกระแส power ตัวนี้ เนี่ยเสียงเบสอ่ะ อันนี้เสียงกลางนี่ เนี่ยครับเพื่อนๆที่ประหยัดงบอะครับ หกนิ้วสองดอกแหลมสองดอกซับเบส หนึ่งดอกอะเอาแบบจำๆเลย ถามว่าร้อนไหมเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวผมวัดให้ดูร้อนไหม เดี๋ยววัดให้ดูนะครับว่าร้อนไหม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมวัดให้ดูว่ากี่องศาเดี๋ยวเพื่อนว่าเออแบบต่ออย่างนี้แล้วมัน มันร้อนอย่างเงี้ย ผมทำทำให้ดูนะครับ นี่นะครับอันนี้ปกติยี่สิบเก้านะครับ เดี๋ยวจับซิงค์เลยนะครับซิงค์ซิงค์มันจะมีตรงเฟสอยู่นะครับนี่ครับดูนะครับ กี่องศา อัดเสียงต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมนี่ก่อนแป๊บนึง แบตมอเตอร์ไซค์มันไม่ได้ชาร์จเดี๋ยวเอา switching คลิปก่อนแป๊บ แบตแค่เก้าโวลต์เองเนี่ย หมดแล้ว อัดกันต่อ
When I go to sleep at night.
อ่า
พบตัวจริงพร้อมทดลองขับ New Ford Ranger
อ้าว โฆษณาอีก โอเคนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่เข้าใจนะครับนะครับดู วงจรนะครับแล้วก็แคปไว้นะครับแล้วก็จะเอาไปดูนะครับเป็นตัวอย่างวิธีการต่อนะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่ สนใจนะครับอยากให้ทำคลิปไหนให้ดูอีกนะครับทักคอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับ แล้วก็กดติดตามมาให้ด้วยนะครับจะได้ มีกำลังใจนะครับทำวิดีโอให้เพื่อนๆดูต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ